ฉันบอกแล้วใช่ไหมให้หางานดีๆทำอ่ะจะได้กินอยู่แบบสบายๆนี่อะไรมาทำงานก่อสร้างวันละสามร้อย ฉันทนแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วนะกระจอกว่ะ
ป้าจ๋า กลับบ้านกันนะจ๊ะพี่มารอรับ นี่ พี่ซื้อข้าวแกงมาฝาก ของที่ป้าชอบทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
ข้าวแกงอีกแล้วกินข้าวแกงทั้งปีพี่ไม่เบื่อบ้างหรือไง แทนที่จะหาอะไรดีๆมากิน ฉันเบื่อเต็มทนแล้วนะ
ป้าอยากกินอะไรนะจ๊ะเดี๋ยวพี่จะไปหาซื้อให้ได้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ
ฉันอยากกินพิซซ่าเป็ดพะโล้หมูหันเยาวราช หามาให้ได้ไหมล่ะ
โถป้า สิ่งที่ป้าอยากจะกินอ่ะมีแต่ของแพงๆนั้นเลยนะจ๊ะ ลำพังพี่แค่พนักงานก่อสร้างอ่ะ พี่คงไม่มีปัญญาหรอก ป้าอย่าโกรธพี่นะ พี่ขอโทษ
โอ๊ย อยากกินอะไรก็ไม่ได้กิน ฉันบอกแล้วใช่ไหมให้หางานดีๆทำอ่ะจะได้กินอยู่แบบสบายๆนี่อะไรมาทำงานก่อสร้างวันละสามร้อย ฉันทนแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้วนะกระจอกว่ะ
ป้า ป้า ป้ากลับมาก่อน อย่าทิ้งพี่ไปนะป้า ลิน ขอกาแฟแก้วครับ
ได้ค่ะพี่เอก
เอาป้า ป้า ป้าจริงด้วย ป้าหายไปไหนเป็นมาเป็นเดือน พี่ตามหาป้าทั่วเลย เรากลับบ้านกันนะจ๊ะ
นี่ บ้านหรือห้องเช่าเล็กๆกระจอกกระจอกอะ ถ้าบ้านอะฉันอาจจะยอมกลับนะแต่ถ้าห้องเช่า ฉันขอบายจ้ะ ก็อย่าบอกใครด้วยล่ะว่ารู้จักฉันอะ
เอาปลา ไอ้ก่อสร้างนี่มันเป็นใครอ่ะปลารู้จักด้วยเหรอ
เออคือ ผมไม่รู้จักเธอหรอกครับ ผมก็แค่คนก่อสร้างธรรมดาเธอดูดีขนาดนี้ เราสองคนไม่รู้จักกันหรอกครับ
อืม
ไม่รู้จักหรอกค่ะพี่ที พอดีปาเคยเห็นเขาทำงานก่อสร้างแถวนี้ค่ะ สงสารอะเรียกว่าจะให้ตังค์ไว้กินข้าวสักร้อยหนึ่งอะ
อ๋อได้สิแค่ร้อยเดียวเดี๋ยวพี่ให้ก็ได้ รับไปสิไอ้ก่อสร้างกระจอก
ไม่เป็นไรครับผมไม่เอาครับ
งั้นฉันวางไว้ที่โต๊ะนี้แล้วกัน หวังว่าร้อยหนึ่งคงจะพอค่าอาหารสำหรับแกนะ ไปเถอะปลา เราไปดูหนังแล้วก็หาอะไรทานดีกว่าไป
พี่เอกคะ กาแฟได้แล้วค่ะ พี่เอกคะ พี่
เออ เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
นี่ครับขอบคุณมากนะครับ
เอ่อ เป็นกำลังใจให้นะคะ
เอ่อ คุณไม่รังเกียจผมหรอครับ
ลินจะรังเกียจพี่เอกทำไมอะคะ ลินเป็นแม่ค้าขายกาแฟ ลินไม่ได้เลิศเลอ perfect อะไร
ขอบคุณมากนะครับ
ทำไมมันหรูหราขนาดนี้นะชีวิตฉัน perfect ไม่ไหวจริงๆ อุ๊ย มาหาใครไม่ทราบคะ
อ่ะแล้วนี่ไอทีมันอยู่ไหน
ไม่อยู่ค่ะ ไปต่างประเทศสองอาทิตย์ค่ะ เออนี่เป็นคุณแม่พิธีเหรอคะ สวัสดีค่ะคุณแม่
นี่ ฉันน่ะไม่ใช่แม่มันหรอกนะฉันเป็นเจ้านายของมันต่างหากล่ะ
อะไรนะคะ เจ้านาย
ใช่ นี่ บ้านหลังนี้นะฉันให้มันมารีโนเวทใหม่มันก็ทำเสร็จตั้งนานละ มันไม่ส่งงานของฉัน มันนี่แย่จริงๆเลยนะ
พิธีเขาไม่ได้เป็นเศรษฐีหรอคะ
เศรษฐีอะไรของคุณคะฮะมันก็เป็นแค่คนงานก่อสร้างมันเบิกเงินล่วงหน้ามันทำงานไม่เสร็จ คุณคะกรุณาขนย้ายข้าวของของคุณน่ะออกไปจากบ้านของฉันด้วยนะคะเพราะว่าลูกค้าตัวจริงของฉันน่ะจะเข้ามาอยู่เข้าใจไหมคะ
แล้วพิธีเขาไปไหนอะคะ
อ่ะ มันก็ไปหาผู้หญิงหน้าโง่คนใหม่ไง มันก็เที่ยวไปหลอกคนนู้นคนนี้ว่ามันรวยผู้หญิงเขาก็ชอบ คุณคะอย่าลืมนะคะ ขนย้ายข้าวของของคุณน่ะออกไปให้หมดจากบ้านของฉันเพราะว่าลูกค้าเขาจะเข้ามาอยู่แล้วค่ะ
พี่เอก พี่เอกคะ พี่เอกอยู่ไหมคะ พี่เอก
มีอะไรหรือเปล่า
เจ๊คะ พี่เอกที่เขาเช่าห้องนี้อยู่อะค่ะ เขาไปไหนอะคะ
เอกอะเหรอเขาย้ายออกไปแล้วนะ เธอเป็นแฟนเขานี่ไม่รู้เหรอ
เออ แล้วเขาย้ายไปอยู่ไหน เจ๊พอจะทราบไหมคะ
เห็นเขาบอกว่าเขาจะไปเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้างในเมืองนะ แม่เขาขายที่ดินแบ่งให้ลูกๆคนละสิบล้านเลยนะ เธอลองไปดูสิ
สิบล้าน โอ๊ย โอ้โห นี่บ้านพิธีเหรอคะ สวยจังเลยค่ะ
เอามานั่งก่อน นี่ไม่ใช่บ้านผมหรอกครับ แต่ว่านี่คือบ้านของเราสองคนไง
จริงเหรอคะพี่ที พี่ทีเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับปาเลยนะคะ
เออนี่ปลา คือผมต้องติดธุระไปต่างประเทศสักสองสามวันนะ ถ้ายังไงถ้าเกิดมีค่าน้ำค่าไฟค่าเฟอร์นิเจอร์มา ปลาก็ช่วยสำรองจ่ายไปก่อนนะ ก็น่าจะสักประมาณหมื่นห้านี่แหละ แล้วเดี๋ยววันไหนผมกลับมาเนี่ย ผมจะโอนให้ปลาสัก ห้าหมื่นเลย
ได้ค่ะ ปามีติดบัญชีพอดีเลยอะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ โอ้ นี่บริษัทพี่เอกเหรอเนี่ย ใหญ่โตจริงเลยอ่ะ พี่เอก พี่เอกคะ พี่เอก พี่เอกคะ พี่เอก ปากลับมาหาพี่แล้วค่ะ
อ้าวปามาได้ยังไงล่ะครับ
ปาไปหาพี่ที่ห้องเช่ามาค่ะแล้วเจ๊อะบอกว่าพี่ย้ายมาอยู่ที่นี่ ปาขอโทษนะคะพี่เอกปาโดนไอ้นั่นมันหลอกอะ
ไม่เป็นไรหรอกปา พี่ไม่เคยกดปาหรอกนะ พี่ต้องขอบคุณปาด้วยซ้ำไปที่ปาทิ้งพี่ไปตั้งแต่วันนั้น
พี่เอกปาจะไม่ทิ้งพี่ไปไหนอีกแล้วค่ะปารักพี่เอกนะคะ
พี่เอกคะไปกันหรือยังคะ นี่เธอเป็นใครอะ มาเกาะแขนสามีฉันทำไม
ลินมาแล้วเหรอจ๊ะ อันนี้ปาแฟนเก่าพี่เอง
อย่าบอกนะว่าพี่เอกจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าอะ
ปาเป็นแฟนเก่าที่พี่ไม่เคยลืม
พี่เอกยังรักปาอยู่ปารู้ค่ะ
พี่ไม่เคยลืมเลยว่าปาเป็นคนเห็นแก่ตัว เห็นกับความร่ำรวย แล้วก็ทิ้งพี่ไปตั้งแต่วันนั้น พี่ไม่มีทางที่จะกลับไปคบคนแบบนั้นหรอกครับลิน
ได้ยินแล้วใช่ไหมพี่เอกเขาเป็นแฟนฉันเธออย่าได้มาหาเขาอีกนะเพราะฉันรักเขามากฉันรักเขาตั้งแต่เขาไม่มีอะไรเลย
พี่ก็รักลินนะ แล้วก็พี่ไม่คิดจะคบใครนอกจากลินคนเดียว
ได้ยินแล้วใช่ไหม ฉันไม่ใช่นางเอกที่ใจดีหรอกนะ พี่เอกคะ ร้านแต่งงานรอวัดตัวเราอยู่นะคะ ไปกันเถอะค่ะ
ไปจ้ะ